อิจฉาสุดๆ เปิด 7 ดาราสาวมีแฟนเป็นประธานบริษัท ปังทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก แถมฝ่ายชายยังคลั่งรักหนักมาก จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ เบลล่ารานีและวินชวิน เริ่มที่นางเอกสาวเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิง อย่างสาวเบลล่ารานีที่ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูสุดๆ หลังจากเปิดตัวคบหากับนักธุรกิจหนุ่มทายาทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด หรือ CP อย่างวินชวินเจียรวนนท์เจ้าของธุรกิจบริหารจัดการกองทุนนอกตลาดหลักทรัพย์ที่ทำเอาหลายคนนั้นฮือฮาหนักมาก แถมตอนเจอหน้ากันครั้งแรกก็ดังกับพรหมลิขิตบังเอิญนั่งติดกันบนเครื่องบิน และพอเปิดตัวกันไปก็คลั่งรักกันทั้งคู่ เล่นเอาหลายคนอิจฉาสุดๆเลยละจ้า แก้มบุ๋มปรียดาและพีทกันตพรนักแสดงสาวสุดขยันอย่างแก้มบุ๋มปรียดาที่หัวใจตอนนี้ก็รักชุ่มฉ่ำมากๆแม้ว่าจะแต่งงานกับ CEO โรงพยาบาลชื่อดังอย่างพีทกันตพรมาพักใหญ่แต่ความหวานของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดลงเลยยังมาอวดความสวีทช่วยกันไลฟ์ขายของหน้ากล้องอยู่บ่อยๆแถม CEO หนุ่มอย่างพี่พีทก็น่ารักนิสัยดีจนกลายเป็นขวัญใจของชาวเน็ตไปแล้วล่ะค่ะ มิวนิษฐาและเซนธราพุทธส่วนคู่นี้ความรักก็ยังเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดแม้ว่าจะมีทายาทด้วยกัน2คนแล้วสำหรับนางเอกสาวมิวนิษฐาและสามีอย่างไฮโซเซนธราพุทธ CEO ธุรกิจค้าทองคำแท่งนักธุรกิจหมื่นล้านที่แม้ว่าคิวงานของพ่อเซนกับแม่มิวจะแน่นทั้งคู่แต่ก็ไม่ลืมแบ่งเวลาให้กับลูกสุดน่ารักทั้งสองส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็หาเวลาสวีทกันอยู่เป็นประจำทำให้เราได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักของคู่นี้ออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เบนซ์ปุณยพรและแก๊ปวิทนาถเพิ่งแต่งงานกันไปอย่างหวานฉ่ำสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ปุณยพรที่ก็โชคดีได้สามีสุด perfect อย่างแก๊ปวิทนาถ CEO โรงแรม 5 ดาวชื่อดังแห่งเมืองพัทยาแถมยัง support เธอในทุกๆอย่างต่อให้งานจะหนักแค่ไหนก็ต้องจัดสรรปันเวลาให้ภรรยาอยู่เสมอคู่นี้มี baby เมื่อไหร่ครอบครัวอบอุ่นมากอย่างแน่นอน แต้วณฐพรและประนายพรประภาเพิ่งแต่งงานกันไปหมาดๆสำหรับคู่รักคู่หวานอย่างแต้วณฐพรและนักธุรกิจหนุ่มประนายพรประภา CEO โรงแรมทั้งในกรุงเทพและพัทยารวมไปถึงร้านอาหารระดับ 5 ดาวที่ต้องบอกเลยว่างานวิวาห์นั้นหวานฉ่ำมากๆแถมสาวแต้วก็โชคดีสุดๆเพราะสามีเก่งด้านบริหารทำให้เธอนั้นมีที่ปรึกษาที่ดีในการทำธุรกิจส่วนตัวของเธอเรียกได้ว่ามีสามีคอยอยู่เคียงข้างเสมอบอกเลยว่าแค่มีสามีคนนี้เธอก็วางใจได้ตลอดเลยนั่นเอง ออมสุชาและแอมพิธานด้านนางเอกสาวหน้าเด็กอย่างออมสุชาและหวานใจอย่างแอมพิธาน CEO นักธุรกิจหมื่นล้านผู้ผลิตและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หลายคนก็ทราบกันดีว่าคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีแล้วแต่ก็ยังดูแลและเติมความหวานให้กันไม่หยุดแม้ว่าจะยังไร้แผนวิวาห์แต่หมอดูบอกเราว่าคู่นี้คู่แท้อย่างแน่นอน ชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตปังยืนหนึ่งก็ต้องยกให้กับนางเอกซุปตาอย่างชมพู่อารยา ที่ตอนนี้ครอบครัวลงตัวสุดๆ นอกจากจะมีลูกๆที่น่ารักแล้ว ก็ยังมีสามีอย่างน็อตวิสรุตที่คอย support เคียงข้างในทุกๆเรื่อง สมกับเป็น CEO คนเก่ง โดยหนุ่มน็อตนั้นเป็นถึงผู้บริหารบริษัทผลิตหลอดไฟฟ้าอันดับหนึ่งของประเทศที่มีมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ใครได้ยินก็เป็นต้องอิจฉาสาวชมพู่ เรียกได้ว่ารักก็ปังงานก็ปังจริงๆ